กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ 2022 ค่ะ กับการค้นหาโรงเรียนที่ 9 นะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบนี้คือรอบเปิดวงค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนพร้อมมาก ๆ แล้วนะคะ อยากจะชมโชว์จากโรงเรียนโยธินบูรณะกรุงเทพมหานครในเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนและเพลงลมเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจริยาจันหอม ชื่อเล่นชื่อจีน เป็นนักร้องนำโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ ผู้อำนวยการฝึกซ้อมคือ นายสมเกียรติผ่องจิต คุณครูผู้ฝึกซ้อมคือ นายณัฐวุฒิมังกรกิ่ง และคุณครูประวิชยาเนียมคำ บทเพลงที่นำมาร้องในวันนี้คือ เพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนและเพลงลมค่ะ ความยากง่ายนะคะ ทั้งสองบทเพลงนี้นะคะ เพลงแรกมีความยากตรงที่ลูกเอื้อนในเนื้อร้องค่ะ ส่วนเพลงลมนะคะ เดิมทีมันเป็นเพลงสตริงค่ะ แต่ว่าพวกเรานำมาปรับแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเพลงลูกทุ่งค่ะ พวกหนูนะคะเป็นโรงเรียนน้องใหม่ การที่เราได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ 2022 ในครั้งนี้นะคะ รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ การฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยเราต้องทุ่มเทมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้หนูน้องจีน และวงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนโยธินบูรณะ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆน้องๆชาวไทย และชาวกรุงเทพมหานครทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของความคิดถึง และทรงห่วงใยในพระสวามีอันเป็นที่รัก หลังจากออกทำศึกสงครามเพื่อปกป้องบ้านเมือง ผ่านไปหลายเพลา พระนางจึงได้มีพระราชสวนีให้จัดประรำพิธี เพื่อบูชาสักการะองค์ทวยเทพขึ้น และจุดเทียนในการเสี่ยงทาย เปลวไฟที่ปลายเทียน
เสียงตะโพนฟ้าติงเท่งขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไป ทั่วลานประรำพิธี สิบนิ้ว ประนดจรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวันชั้นฟ้า ลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์เชิญทศพักษ์เจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกา ดวงชะตามอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจง บันดาลกำปังบัน อย่า
ผ่านมากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็นใจเทียนเสียงทายจงดับ ไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียนรุ่งเรืองหรือสิ้น ไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมา อีกครั้ง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอ
ฉันลมไม้ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไป แห่งใดกันนา ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ว่าเมื่อไรเขาจะได้
เจอ ได้เจอ อีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุขเรื่อยมาจวบจนบัดนี้ และนี่คือเรื่องราวความรักของทั้งสองพระองค์
เสด็จพ่อ
เสด็จแม่ได้เล่าสู่เราฟัง
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนโยธินบูรณะกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับมาสวัสดีล
สวัสูดีค่ะ
กๆ
เป็นโชว์ที่ดูแล้วเพลินมากค่ะ แล้วโหขนลุกมาก เสียงของน้องนักร้องคือมันแบบโหมันอ้อนวอน มันคิดถึง มันแบบใจจะขาด คือแบบโอ้โหขนลุกมากเลยค่ะ
อ้อนวอนห่วงใย
ค่ะ
โหยหาอาทร
ใช่ค่ะ
มันอยู่ในสองเพลงนี้หมดเลย
ดูแล้วประทับใจสำหรับเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวต้องถามคณะกรรมการของเราดีกว่าว่า
ครับ
ครูว่ายังไงบ้าง ขอเรียนเชิญครูสลาก่อนเลยค่ะ
มาที่นักร้องนำเลยนะครับ นี่คือโยธินบูรณะที่เลื่องลือ วันนี้เพิ่งได้เห็นตัวจริง พอเลือกเพลงนี่ตั้งแต่ตอนเกริ่นครูก็เดาทางไม่ถูกว่าจะเป็นนักร้องคนไหน ใครจะเป็นคนนำทัพ เพราะแม่ทัพคนนี้ต้องแกร่ง ถ้าแกร่งไม่พอจะเจอปัญหาเยอะมาก เพราะนี่คือเพลงทางไทยที่เต็มไปด้วยลูกเอื้อน รายละเอียด และจำเป็นต้องเก่งจำเป็นต้องแม่น และที่สำคัญเสียงต้องนำพาโชว์ไปให้ได้ แต่พอได้เห็นตัวจริงแล้วเป็นนักร้องผู้หญิงคนเดียวด้วย ต้องยอมรับว่าความเก่งและก็ความใช่ในการเลือกตัวผู้นำเนี่ยถือว่าโยธินบูรณะเลือกได้ดีมาก เพราะเสียงน้องเสียงเพราะมากครับ โดยเฉพาะลูกหางเสียงการลูกเอื้อนที่มันไหลไปเองเนี่ยมันคือพรสวรรค์ล้วนๆเลยลูก แล้วก็มองได้ว่านี่คือว่าที่นักร้องที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการเพลงไทยเลย
โอ้โห กำลังใจเต็มๆ
ขอบคุณโอ้ยชื่นใจค่ะ
โตขึ้นเขาอาจจะแปลงร่างเป็นดาเอ็นโดรฟินไหม
ฮะ
เฮ้ย
เขาจะแปลงร่างเป็นใครอีกหลายๆคนเลย
ครับ
เพราะโดยต้นทุนเสียงแล้วก็พรสวรรค์ที่สะท้อนผ่านทักษะการเก็บรายละเอียดของทั้งสองเพลงที่ร้องวันนี้นี่
ค่ะ
คือมันยากแต่หนูทำได้หมดเลยลูก นี่
คือสามารถไปได้หลายแนวใช่ไหมคะครู
ไปได้หมดเลยตั้งแต่เปลวไฟในปลายเทียน ซึ่งจริงๆต้นฉบับเป็นครูเสรีรุ่งสว่าง
ค่ะ
รายละเอียดของอาจารย์เสรีก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาเยอะมาก
ครับ
แต่ไม่เป็นการบั่นทอนความสามารถของหนูเลยลูกหนูเก่งมาก แล้วก็พอไหลมาสู่เพลงลมก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะลูก สิ่งที่ดีมีเยอะมาก สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนฮะ
น้องจีนยืนฟังน้ำตาก็ไหล
จะน้องร้องไห้อ่ะ
ทำไมอะคะจีน
ทำไมลูก
เกิดอะไรขึ้น
มันพูดไม่ออกอะค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้หนูก็ ซ้อมหนักมากเลยค่ะ
มันยังไงลูกมันกดดันหรืออะไรลูก
ค่ะหลายๆเรื่องเลยค่ะเวลาก็น้อยด้วยค่ะ
แต่หนูเก่งมากนะหนูรู้ไหมลูกหนูเก่งนะลูก
ดีมากค่ะวันนี้จริงๆเป็นโชว์ที่เรียกว่าสมบูรณ์มากๆนะคะเดี๋ยวรอฟังคณะกรรมการพูดถึงโชว์กันบ้างดีกว่าครูเทียมค่ะเรียนเชิญครูเทียมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆครับ สิ่งที่เห็นก่อนนะฮะ ตั้งแต่คู่ที่1ถึงคู่ที่9อ่ะ โรงเรียนนี้ทำให้เราได้เห็นอีกบทบาทของวงดนตรีหนึ่งวงซึ่งวงนี้จะขายความหวานขายความละเอียดอ่อนขายความงดงาม โรงเรียนอื่นเขาอาจจะขายขนมจีนน้ำยาแต่โรงเรียนนี้ขายกล้วยบดชี ซึ่งรสชาติมันก็อร่อยแตกต่างกัน
หวานมัน
ใช่ครับสิ่งที่ครูมองเห็นนะฮะความรู้สึกของครูก็เลยชอบอีกมิติหนึ่ง แต่วันนี้ครูชมเป็นเบื้องต้นก่อนว่าทุกอย่างมันดูแล้วเหมือนครูกำลังทานกล้วยบดชีที่อร่อยที่สุดในประเทศนี้ครับครูเห็นโยธินวันนี้ครูลืมโยธินวันที่แล้วที่ครูเห็นอีกมันลงตัวมากมันใช่มากจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ผ่านเข้ารอบอยู่ที่คู่แข่งขันซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งเดียวจากปากใต้ฉะนั้นครูเอาใจช่วยหนูเพราะงานหนูเลิศมากครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก
เรื่องเพลงแล้วเรื่องโชว์แล้วเรื่องดนตรีค่ะ
สวัสดีลูกๆครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลย เราเจอกันครั้งนี้ครั้งที่สอง ก่อนอื่นครูขอโทษวันนั้นที่ เรื่องชื่อเพลงนะลูกนะ ก็ ส่วนของวันนี้ มีความเห็นเหมือนครูเทียม โยธินบูรณะวันนี้ คนละเรื่องกับ ที่เราเจอกันวันนั้นลูก การเล่นดนตรีนะลูกมันเป็นการเล่นที่ ยังไม่เคยเจอวงไหนในการแข่งขัน ในครั้งนี้ที่เล่นแบบนี้ แต่มันเป็นการเล่นที่ดีมากลูกครูชมจากใจจริงนะลูกนะมันเป็นการเล่นที่แปลกที่มันเป็นเรียบๆเงี้ยถ้าคนมองอาจจะมองว่าเอ้ยดนตรีธรรมดา ไอ้ธรรมดาเนี่ยลูก เล่นยากมาก เล่นยังไงให้เบาเล่นยังไงให้นุ่ม เหมือนเล่าเรื่อง เมื่อกี้ครูเทียมเปรียบเทียบเหมือนกล้วยบวชชีใช่ไหมครู
ครับ
ครูเปรียบเทียบเหมือนน้ำแข็งใสลูกมันหวานมันเย็น แต่พวกหนูอ่ะ มันอีกขั้นหนึ่งเขาเรียกว่าบิงซูลูกมันนุ่มอ่ะเนื้อน้ำแข็งมันนุ่มอ่ะมันนุ่มแล้วมันเย็น นะ ครูหิวใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพักผมไปเลี้ยง มันบิงซู
น่าพักกินข้าวแล้ว
เปรียบเทียบเฮ้ยอะไรที่มันเหมือนเนี่ย เหมือนบิงซูอ่ะมันนิ่มมันนุ่มแต่มันเย็น การเล่นแบบนี้มันยากมากลูก ครูขอชมทอมเป็ดกับเฟรนช์ฮอร์นลูก เก่งมากจริงๆพวกหนูเก่งมาก ไม่เคยมีวงไหนใช้ French horn เล่น ฉลาดในการคิดมากที่เอา French horn มาเล่นในเพลงลม การคุมลม French horn ให้มันออกมาแล้วเสียงมันนุ่มขนาดเนี้ย คือแบ่ง part ดีมาก แล้วเสียงทรัมเป็ตที่โซโล่มาหนูคุมลมได้เสียงเป๊ะมาก พวกหนู3คน แผงหลังเรารู้ว่าเฮ้ยมันยากมากนะที่ได้ยินเสียงจาก3คนข้างหลัง แล้วยิ่งคนที่เล่นเบาๆแล้วเพราะๆได้อะ ตั้งแต่ครูเห็นมานะลูก ยังไม่มีเลย วงนี้วงแรกนะลูก ขอให้หนูโชคดีแล้วเจอกัน
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ชมเยอะนะแพน
เยอะมากค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยโรงเรียนนี้ เห็นศิลปะแบบเด็กๆเขาสร้างสรรค์นี่นะ
ค่ะ
มันเป็นคีตศิลป์ที่มันงดงามมากอะจากความรู้สึกที่ผมโตกับดนตรีไทยอะ
ค่ะ
เก่งมากเลยลูกเด็กกรุงเทพนะครับโยธินบูรณะทำได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดครับแพนเค้ก
สุดยอดจริงๆค่ะจบไปแล้วนะคะกับโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาให้กำลังใจน้องๆนะคะจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงสักครู่เดียวค่ะ